วันนี้มาชวนเพื่อนๆ มาดูท่าเทียบเรืออ่าวปอกันนะคะ นี่ท่าเทียบเรืออ่าวปอ อยู่ ภูเก็ตนะคะเพื่อนๆ ก็เห็นรถ เห็นตรงนู้นไหม เนี่ย รถสองแถวเขาวิ่งไป แล้วเขาก็ จะไปลงเรือตรงนู้น แล้วเขาก็จะข้ามเกาะ ไปอ่าวต่างๆนะคะเพื่อนๆ เกาะอ่าวต่างๆอะไรอย่างเงี้ย น้ำลงเยอะเลยค่ะช่วงนี้ ประมาณเที่ยงกว่าอะไรอย่างเงี้ย น้ำลงเยอะเลย นะคะ เนี่ยค่ะ ท่าเทียบเรืออ่าวปอ ก็มี เรือประมงมาดูด้วยนะคะเพื่อนๆ มีไม่ใช่ มีแบบว่าเรือประมงของชาวบ้าน เขาจอดอยู่นะคะ ไม่ใช่เรือประมงมาดู เรือประมงของชาวบ้านเขาจอดอยู่อะไรอย่างเงี้ย อืม ก็จะขับมากับลุงฮันสองคนอย่างนี้แหละค่ะ ขับเล่น ขับเลาะ กันไปเรื่อยๆ สองคนตายายอย่างนี้แหละค่ะ ดูบ้าน ดูบ้านเสร็จก็ขับเลาะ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 เล่นกัน แต่ก็ ถ้ามีที่จอดรถก็ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดู ถ้าเกิดว่ามันไกลจากที่จอดรถก็ไม่ได้ถ่ายนะคะ อืม เนี่ย ก็ไป อันจากทะเลฝั่งนี้ก็จะเป็น บนเขาบนเนินไปนะคะเพื่อนๆ เนี่ย นายไปขูดหวยตรง ขอแม่ แม่ยานาง เรียกแม่ยานางปะ ขูดหวยขอหวยหน่อยเถอะเจ้าค่ะ ไหนขอหวยหน่อยเถอะเจ้าค่ะ <laughs> เพื่อนๆเห็นเลขอะไรไหม <laughs> นี่เป็นสงสัยจะเป็นเรือเก่าแก่แล้วมั้งเนี่ย เรือเก่าแล้วค่ะ จอดทิ้งไว้นานแล้ว ดู เนาะ อุ้ยมีปูลงอยู่ในนั้นด้วยอะ ปูอะเนี่ยไปตรงนั้นจะเห็นปูนะคะเพื่อน ระวังนะ นี่ ปู ปูอยู่ในเนี้ย นี่ไง นี่ นี่ โอ้โหไปแล้วไปแล้วขึ้นแล้ว <laughs> วิ่งไวมากค่ะเพื่อนๆ โอ้ มาอยู่ในนี้ เป็นเรือเก่าแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆนะ ฮะ ไปแล้วค่ะขอบคุณที่กดติดตามและ Subscribe ครัวฮอลแลนด์แดนหรรษา by พิงนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้เอ๋เอาไปลงที่ครัวแดนหรรษา by ลุงฮั้นนะคะเพื่อนๆไปแล้วค่ะ